สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีเข้าสู่
ครับสวัสดีครับ
ร้านอาหาร kinsu Japanese Restaurant นะคะอันนี้เชฟสุนทรค่ะเจ้าของร้านนะคะแล้วก็หนูเป็น manager ค่ะชื่อกิ่งการนะคะค่ะ
ครับเชฟสุนทรนี่มาอยู่ที่นี่นานหรือยังอะฮะ
มาอยู่ประมาณ5-6 ปีแล้วครับคือเริ่มแรกนั้นมาทำร้านอาหารไทย กับซูชิ
ซูชิ
กับเจ้านายคนเก่ากัน แล้วก็ได้มีโอกาสย้ายไปทำที่โรงแรม
แม่ถือไหม
เซนต์รีจิสนะครับ
อ๋อโอเคโอเค
โรงแรม ในเครือของมาริออท ครับแล้วก็ได้ พบเจอกับแฟนแล้วก็ มีความใฝ่ฝันว่าอยากเปิดร้านอาหารก็เลย ได้เกิดร้านนี้ขึ้นมาครับ
ร้านนี้ขึ้นชื่อนะครับเพราะว่า
เสียง
ความจริงอะผมรู้จักร้านนี้ตั้งแต่ผม มาถึงอีกนะฮะรู้จักก่อนก็คือว่า ได้เข้าไปเช็คดูในเว็บไซต์
ครับ
ทีนี้พอมาถึงก็ได้มีโอกาสมา ทานข้าวที่นี่กับภรรยาแล้วก็ ชอบมากนะฮะชอบมาก ยังนึก ดีใจว่าคนไทยเนี่ยทำอาหารญี่ปุ่นเก่งมากนะ
ค่ะ
มากครับ
นะครับไปเรียนที่ไหนอะไปเรียนทำ
คือจากแรกเริ่มที่ได้ทำสายอาหารญี่ปุ่นก็คือ ทำร้านอาหารที่เมืองไทยก่อน กับร้านอาหารญี่ปุ่น แล้วก็ได้มีประสบการณ์ได้ไปทำกับคนญี่ปุ่นโดยตรง ซึ่งเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นที่อยู่ในโรงแรมเหมือนกันแล้วก็เป็นคนญี่ปุ่นตั้งแต่ รุ่นบุกเบิกที่มาอยู่เมืองไทยนะครับเป็นอาหารญี่ปุ่นต้นตำรับ
อ๋อ
ก็ได้เรียนรู้กับอาจารย์คนญี่ปุ่นได้ความรู้นั้นตรงนั้นมาครับผม
อ๋อผมอยู่ที่ ลิมาเปรูมาก่อนแล้วก็ท่านทูตญี่ปุ่นเนี่ยเล่าให้ฟังว่าในบรรดาทูตญี่ปุ่นทั้งหลายแหล่เนี่ย สิ่งหนึ่งที่เขาต้องการคืออยากจะมีเชฟคนไทยทำอาหารญี่ปุ่นนะฮะดังนั้นแสดงให้เห็นว่าคนไทยเนี่ยทำอาหารญี่ปุ่นได้ดีมากเชฟของผมที่ทำเนียบปัจจุบันก็ทำอาหารญี่ปุ่นได้นะฮะ
ครับ ครับ
มีคนหนึ่งทำอาหารเกาหลีได้ นี่แสดงให้เห็นว่าคนไทยเราเก่งมากแล้วก็
ค่ะ
การจัดร้านการ Presentation เนี่ยดีมากนะครับ คือถ้าเทียบกับร้านญี่ปุ่นอื่นๆเนี่ยเรามีความแตกต่างยังไง
เทียบกับร้านญี่ปุ่นอื่นๆใช่ไหมคะทางนี้ร้านอาหารของเรานะคะ import วัตถุดิบมาจาก Japanese supplier โดยตรงค่ะ แล้วก็เชฟก็มีความเชี่ยวชาญในด้านอาหารญี่ปุ่นเป็นอย่างมากแล้วก็แคร์แล้วก็ใส่ใจค่ะแล้วก็วัตถุดิบของเราจะเน้นไปทางพรีเมียมค่ะ
อืมพรีเมียม
แบบโอโทโร่หรือว่าอูนิค่ะ
แล้วเชฟสุนทรมีผู้ช่วยที่เป็นคนไทยบ้างไหมครับ
ครับผมก็มีน้องๆนะครับมีคนไทยด้วยแล้วก็จะมีต่างชาติด้วยผสมกัน
แล้วอย่างพวกค่าเช่าพอ สู้ไหวไหม
จริงๆค่าเช่าที่นี่ก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่แต่ว่าถ้าเรา บริหารจัดการดีแล้วก็สามารถทำให้ลูกค้ามี feedback มาทานได้เรื่อยๆก็ ไปได้นะครับ
ครับ
ไม่ได้อะไรมากมายครับผม
ครับสวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ผมชื่อนายวิรพัฒน์แดงบางอย่างครับ
ครับมาจากจังหวัด
กาญจนบุรี
กาญจนบุรี
ครับ
ทำด้านไหนเป็นหลักนะครับ
ผมรับผิดชอบในส่วนของซูชิแล้วก็ครัวร้อนครับผม
อ๋อโอเคโอเคแล้วอยู่ที่นี่
ครับผม
นานนานละ
อ๋อผมเพิ่งมาครับ
เพิ่งมาอ๋อ
ใช่ ใช่ครับอันนี้เป็นประสบการณ์แรกสำหรับ
ประสบการณ์แรก
ต่างประเทศแล้วก็ได้มีโอกาสจาก ท่านอาจารย์เชฟสุนทรเป็นผู้ให้โอกาสที่ได้มาที่นี่ครับผม
อ๋อ ครับ แล้วเรียนภาษาบ้างไหมครับภาษาอาหรับ
แต่จริงๆถ้า อาหรับไม่ค่อยได้เรียนครับแต่พวกภาษาอังกฤษอาจจะพูดพื้นฐานได้นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ได้มีเพื่อนๆชาวเป็นฟิลิปปินส์แล้วก็เป็นชาวเนปาลแล้วก็ได้บางเวลาเราก็ได้ศึกษาภาษาเหล่านี้ไปด้วยครับผมใช่
อ๋อ อืมใช่จริงๆที่นี่ภาษาอังกฤษก็ใช้ได้แล้วนะครับนะแล้วน้องนะครับมาจากจังหวัดไหนฮะชื่ออะไร
ใช่ครับครับยินดี
ครับสวัสดีครับชื่อก๊อฟครับมาจากจังหวัดยโสธรครับผม
ฮะ ยโสธรโอ้นี่มาละยโสธร
ครับคนยโส ครับ
อ่า
ก็รู้สึกว่าได้มาแบบเปิดประสบการณ์เพราะว่าอยู่ทำอยู่ที่ไทยมันก็ความรู้ได้แค่เท่านั้นนะครับผมใช่ครับคือก็
เออ
ทุกๆร้านก็จะไม่ประมาณเหมือนกันแต่เราได้ออกต่างประเทศมันก็จะอีกแบบหนึ่งอีกสไตล์หนึ่งนะครับผม
Platter รวมนะครับท่านทูต ก็จะมีทั้งซาชิมินะฮะมีโทโร่มีอากามินะครับส่วนตรงกลางนี่ก็จะเป็นซาวิเช่ ก็เหมือนทาตากิญี่ปุ่นแต่เราผสมผสานสไตล์เปรูท่านทูตน่าจะรู้ดีฮะซาวิเช่ชัด
อืมใช่ใช่เนี่ยนะฮะ
เป็นซอส signature ของเรา
ครับ
ของเป็นฮามิเช่ฮามาจิซาวิเช่นะครับ แล้วก็จะเป็นนิกิริแล้วก็มีหอยเชลล์ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น signature roll ของเราเป็น California roll แล้วก็แซลมอนอะโวคาโดครับ
อื
ครับผม
ม โอ้โอเค
ตรงกลางนี่เป็นเทมปุระเทมปุระญี่ปุ่นเป็น เทมปุระปกติ เป็นสไตล์ authentic นะฮะซอสก็จะเป็นซอสของสไตล์ญี่ปุ่นเลยครับผม แล้วก็เป็น ราเมนด้านส่วนนี้เป็นราเมน signature ของเราเป็น spicy มิโซะราเมนนะครับครับผมท่านทูตลองชิมได้นะครับ
อืม อืมขอบคุณครับขอบคุณโอ้จากเปรูมาเดือนกว่าทีนี้ได้มีโอกาส
ครับผม
เห็นอาหารเปรูแล้วนะครับ มาไกลถึงอาบูดาบีแต่ว่ามีอาหารเปรู คือเปรูกับไทยเนี่ยมีความ ใกล้เคียงกันหลายอย่าง
ครับ
ไทยกับเปรูมีความชำนาญในเรื่องการทำอาหาร
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะเป็นมหาอำนาจทางด้านอาหารซึ่งเรากำลังทำตัวเป็นอยู่แล้วเป็น Kitchen of the World นะครับไทย เปรูก็เช่นกันเขาก็ มีตรงนี้ดังนั้น ภูมิภาคแถบนี้รวมทั้งตรงนี้สามารถที่จะมีความ เชื่อมโยงกันได้อย่างดียิ่งโดยใช้อาหารเนี่ยเป็นสะพานเชื่อม
ใช่ครับ
แล้วโดยเฉพาะมีคนไทยสามารถทำอาหารได้หลากหลายใช่ไหมทำญี่ปุ่นก็ได้ทำเปรูก็ได้เนี่ยเป็นสิ่งที่ โอ้โหน่าชื่นชมน่าชื่นชมมากๆครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับวันนี้มีโอกาสมาทานอาหารนะครับ โดยฝีมือเชฟสุนทร แล้วก็ manager กิ่งการ ที่ร้าน kinsu อาหารอร่อยมากนะครับ อาหารอร่อยเป็นอย่างยิ่ง รสชาติดี อยากจะขอเชิญชวนทุกท่านมาที่ร้านนะครับ
ขอบคุณท่านทูตนะครับที่สละเวลาแล้วก็มาเยี่ยมเยือนน้องๆทีมงานคนไทย
ครับ
แล้วก็มาที่ร้าน kinsu ของเรา
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากๆนะคะ ลูกค้าที่เป็นคนไทยหรือว่าเป็นชาวต่างชาตินะคะที่ได้ดู YouTube ช่องนี้หรือว่าโพสต์ลง Facebook นะคะก็เรียนเชิญได้ค่ะที่ Kinsu Japanese Restaurant ค่ะเราดูแลเองเลยค่ะ เชฟก็ตั้งใจเต็มที่นะคะคัดเลือกวัตถุดิบที่ดีที่สุดให้ลูกค้าค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ